ท่านั่งนะครับในการเป่าขลุ่ยเพียงออ ตอนนี้เห็นครูยังนั่งขัดสมาธิอยู่ใช่ไหมถ้าเราเอ่อเอารู้เอารู้สึกจริงๆเลยเนี่ยที่เราได้ต้องไปขึ้นแสดงหรือว่าเราต้องซ้อมให้เป็นกิจจลักษณะเนี่ยจะแนะนำท่านั่งนะครับก็คือการนั่งพับเพียบนะครับ เก็บขาตรงนี้นะครับให้เรียบร้อย แล้วแต่นักเรียนจะถนัดนะครับในส่วนของอันหันซ้ายหันขาไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ และนั่งหลังตรงนะครับ ยืดอกนิดนึงนะครับทำให้เราดูสง่าผ่าเผยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้ จับขลุ่ยขึ้นมา เฉียงไปข้างหน้าประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ไม่ต้องเชิดไปมากๆอย่างนี้นะครับ เอามาแค่ตรงนี้นะครับ ให้เสมอกับ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้ให้ทำมุม สี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งกางแขนของเราเนี่ยยกขึ้นมานะครับ ไม่ต้องยกเกินไป ยกประมาณนี้ อย่างอแขนแบบนี้นะครับ ให้มันสง่าผ่าเผย เป็นแบบนี้นะครับ เป่าขลุ่ยให้ถูกต้องนะครับ เก็บตรงปากของเราเนี่ยครับ ริมฝีปากบนนะครับ ให้อยู่ใต้กับตรงข้างบนของดากขลุ่ยนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อย่าอมขลุ่ยแบบนี้นะครับ ถ้านั่งของเราเนี่ยถูกแล้ว แต่ถ้าเราอมขลุ่ยเนี่ยเรียบร้อยเลยจะดูไม่ดีนะครับ แล้วก็นั่งแล้วก็เป่าอย่างมีความมั่นใจนะครับโฟกัสไปข้างหน้านะครับ ในส่วนของเราเนี่ยเรามองไปข้างหน้า ตรงข้างหน้าของเราเนี่ยเราเลือกที่จะจุดมองให้ตรงๆเข้าไว้นะครับ แล้วเรามองตรงไปที่จุดตรงนั้นจุดเดียวนะครับ ยิ่งพอเราถ้าเราต้องเป่าคนเดียวแล้วเราต้องมีจุดโฟกัสในการมองนะครับ